วันนี้ผมดีได้รับการประสานงานจากท่านอาจารย์หมอนะครับพันเอกนายแพทย์พงษ์ศักดิ์ ตั้งคณานะครับ ซึ่งท่านเป็นคุณหมอชื่อดังและก็เป็นนักพูดชื่อดังกว่า สี่สิบ ปีนะครับ ได้กรุณาประสานมาที่ชมรมสันติประชาธรรมเพื่อที่จะได้ ให้ความช่วยเหลือในการดำเนินคดีกับผู้ที่นำภาพของท่านนำเสียงของท่านนำคลิปวิดีโอของท่านเนี่ยที่ท่านได้มีการพูดใน โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับในหลายวาระหลายเหตุการณ์ด้วยกันเนี่ยไป ดัดแปลงไปตัด ดัดแปลงคำพูดนะครับไปตัดแปะแล้วก็ตัดต่อใหม่ๆนะครับเพื่อที่จะได้ไปโฆษณาสินค้า ซึ่งมีทั้งยาสีฟันมีอาหารเสริมมียาต่างๆ มากมายนะครับ แล้วก็ความเสียหายของท่านเนี่ยก็คือว่ามีคนที่รู้จักท่านเนี่ยมากมายทั่วประเทศเนี่ยก็หลงเชื่อมิจฉาชีพนะครับไปซื้อโดยที่ท่านไม่ได้มีผลประโยชน์ใดๆไม่ได้เป็นคนทำคลิปไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆแล้วบางคลิปเนี่ยมีผู้ติดตามมีคนดูเนี่ยถึงหกล้านสามแสนหกหมื่นกว่ารายนะครับแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ก็โทรมาถามอาจารย์หมอนะครับว่าเป็นยังไงบ้างผลิตภัณฑ์ใช้ดีไหมท่านท่านก็ไม่รู้เรื่องเลยว่าท่านก็ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะครับแล้วก็ตรวจสอบไปหลายผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ไม่ได้มาตรฐานไม่ได้มีการไปจดแจ้งไปยื่นขออย.เนื่องจากว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกกฎหมายเนี่ยบางทีการมาแอบอ้างบุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็ใช้ Deepfake นะครับเอ่อ เอ ไอ Deepfake ก็คือการหลอกลวงแบบลึกนะครับในการที่จะหลอกลวงเอาภาพตัดต่อคลิปตัดต่อไปทำให้เกิดความเสียหายเดี๋ยวขออนุญาตให้อาจารย์หมอได้พูดถึงความ สิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณแทนคุณ คือที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ตกใจ ที่รู้เนี่ยเพราะว่าคนที่รู้จักกันเพื่อนกัน นะ ส่งคลิปต่างๆมาผมเห็นแล้วผมก็ตกใจ นะแม้แต่ท่านเจ้าอาวาสวัดชลประทาน นะดีมากเลยท่านก็บอกว่าเอ้าโยมหมอโยมหมอไปขายยาที่ฟันแล้วเหรอนั่นมันเป็นยังไงวันโยกก็หายได้ แล้วสาบานต่อพระพุทธเจ้าด้วยนะคือคลิปที่มันเสียหายเพราะว่า เอาสิ่งที่ผมไปพูดไปการันตีสินค้าเขา ว่าเอาไปใช้เนี่ยดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ ถ้าไม่หายขอให้ฟ้าผ่าข้าพเจ้าตายภายในเจ็ดวัน ซึ่ง ซึ่งมันเหมือนกับไปการันตีว่าใช้ได้ได้ผลดีแน่นอนให้คนซื้อและให้คนหลงเชื่อ แล้วไม่ได้ทำคลิปเดียวนะครับมีตั้งแต่ขาย ยาสีฟัน นะต่อมาก็มาพบว่าขายยาเชื้อรา นะต่อมาก็มาพบว่านะมาขายยาไซนัส ซึ่งผมเป็นแพทย์ทางหูคอจมูกเพื่อนๆทางหูคอจมูกก็มาถามเฮ้ยตอนนี้มึงไปขายยาไซนัสแล้วเหรอนะหมดทางหากินเลยไปทำนั้นทั้งนั้นที่ผมเรียนสาขาเฉพาะทางทางหูคอจมูกแล้วตรงนี้ไปมันก็เลยทำให้เสียชื่อเสียงทั้งแพทย์ด้วยนะแพทย์ทั่วไปด้วยและแพทย์เฉพาะทางด้วยนะครับนอกจากนี้ล่าสุดเลยครับ มีการเอาไปขายเรื่องเส้นเลือดขอด เนื่องจากว่าประชาชนคนไทยเนี่ยผมเชื่อว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเส้นเลือดขอดมาก ก็เอาไปโฆษณาว่ายาได้ผลดีร้อยเปอร์เซ็นต์ดีกว่ายาธรรมดานะเป็นสิบเท่า แล้วก็ถ้าเบื่อไม่หายก็ขอให้ฟ้าผ่าผมตายภายในเจ็ดวัน ใครจะไปพูดอ่ะนะหมอพงศักดิ์กล้าพูดการันตีนะไม่มีใครหมอในโลกเนี่ยกล้าการันตีว่าถ้าเบื่อไม่หายในฟ้าผ่าภายในเจ็ดวัน มันไม่มีใครกล้าพูดอยู่แล้ว แต่นี่แหละเขาไม่คิดถึงว่าคุณธรรม ผมพูดเรื่องคุณธรรมจริยธรรม ให้เด็กนักเรียนให้ครูให้ข้าราชการให้ศาลนะมากกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะทั่วประเทศผมว่าเป็นนับล้านคนละนะแต่ปรากฏว่าคุณมาทำแบบนี้เนี่ยมันทำให้เราเสียหาย เพราะคนที่ซื้อสินค้าไป ผมเชื่อว่ามันไม่ได้ผลหรอก ถ้ามันได้ผลมันไม่จำเป็นต้องผมไปโฆษณาการันตีสินค้า ไม่ได้ผลไม่ได้ผลเขาก็ด่าด่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว คนด่านะก็รับกรรมสิครับ เพราะว่าด่าผิดตัวใช่ไหมคนด่าก็รับกรรมเรื่องคนด่ารับกรรมเนี่ยผมสงสารสงสารคนไทยที่มีรายได้น้อยและยังมาถูกหลอกขายของที่มันไม่มีคุณภาพอีกนะครับ ก็อยากจะฝากให้สื่อมวลชนนะครับ ช่วยบอกต่อนิดนึงว่าอย่าหลงกลคนพวกนี้นะครับนี่แหละจริยธรรมมันเสื่อมโทรมทำได้ทุกอย่างเพื่อเงินของตัวเอง นะครับ
สิ่งที่จะเรียนก็คือว่าความผิดในลักษณะนี้นะครับเป็นการนำเข้าข้อมูลเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์โดยมีเจตนาทุจริตนะครับแล้วก็เป็นการหลอกลวงนะครับที่จะส่งผลกระทบต่อประชาชนนะครับพูดง่ายๆคือว่านอกจากนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะลองดูว่าบริษัทดังกล่าวเนี่ยนะครับ เราไปเช็คดูนะครับมีการจดทะเบียนนะครับชื่อบริษัทออ่างแล้วกันนะครับบริษัทออ่างแล้วก็อาจจะมีคนต่างชาตินะครับเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่อย่างไรตอนนี้กำลังสืบให้อาจารย์อยู่นะครับว่าแล้วก็การกระทำดังกล่าวเนี่ยเราเนี่ยเราทราบแล้วว่าที่อยู่ของบริษัทเนี่ยอยู่แถวบางบอนหนองแขมนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าหากว่าวันนี้เเราจะมาแจ้งความกับที่บกปอทนะครับคือกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการที่นำเข้าข้อมูลเป็นเท็จแล้วก็ได้ดูว่ามีการขายสินค้าจริงอยู่ด้วยเนี่ยและไม่ได้จดแจ้งไม่ได้จดทะเบียนถูกต้องไม่ได้ขออย.นะครับแล้วก็ไปเรียกว่าการทำการละเมิดในเรื่องของลักษณะผลิตภัณฑ์สินค้าเนี่ยก็อาจจะขอให้ประสานไปที่อย.หรือว่าสคบที่อาจจะเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่อย่างไรนะครับและนอกจากนี้ก็คือเรื่องของการที่ไป เอาลิขสิทธิ์ภาพของอาจารย์นะครับที่เป็นทุกภาพนะครับต้องต้องฝากไว้ว่าทุกภาพทุกสิ่งที่ ลงอาจารย์ลงแรงลงไปเนี่ยเป็นลิขสิทธิ์ของอาจารย์ทั้งหมดการเอาคลิปที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อหาสาระที่อาจารย์พูดไปตัดต่อตัดดัดแปลงเพื่อขายสินค้าโปรโมตตัวเองก็อาจจะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ซึ่งเป็นเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาอีกประการหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ยังเป็นข้อมูลส่วนบุคคลเรียกว่าการพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พี ดี พี เอ นะครับที่ว่าเป็นผู้ควบคุมข้อมูลแล้วก็ไป ใช้ในทางที่หลอกลวงประชาชนให้เกิดความเสียหาย แล้วก็การตัดต่อต้องไปดูว่านอกจากตัดต่อคลิปเสียงแล้วมีการตัดต่อภาพด้วยหรือไม่ ถ้าเป็นการติดต่อภาพก็เข้าข่ายผิดพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบหก นะครับ ตัดต่อทำให้เกิดความเสื่อมเสียอีกประการหนึ่งด้วยครับพูดง่ายๆคือหลายกรรมหลายวาระแล้วก็สิ่งที่ทำเนี่ย ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนะครับ แล้วก็ประชาชนนะฮะหกเจ็ดล้านคนเนี่ยพอข้อมูลมันเผยแพร่ไปเป็นเท็จแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ไม่สามารถที่จะไปเรียกว่าไปดึงกลับมา ต้องอาศัยความขอความกรุณาทางสื่อมวลชนได้ช่วยเผยแพร่เพื่อที่จะช่วยให้อาจารย์เนี่ยได้รับความเป็นธรรมว่าท่านไม่ได้ขายผลิตภัณฑ์เหล่านี้เลย แต่ท่านจะทำก็คือพวกสมุนไพรเกี่ยวกับการแพทย์เกี่ยวกับการช่วยรักษาโรคมะเร็งต่างๆนะครับ แต่ว่าท่านก็ทำด้วยคุณธรรมจริยธรรมไม่ได้มีเรื่องของ ยาสีฟันไม่ขาย ยาแก้เชื้อราไม่ขายนะครับ แล้วก็ยาแก้ภูมิไซนัสอะไรก็ไม่ขายนะครับ
ไซนัส ครับ
ไม่ขาย
แล้วก็แถม โรคไอ้เส้นเลือดขอดด้วยครับ
เส้นเลือดขอดก็ไม่ขาย
ไม่ได้ขายครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเบื่อใครรู้เรื่องนี้ใครเห็นคลิปแบบนี้ช่วยแจ้งบอกไปด้วยนะครับนะจะ take note ไปทีหนึ่งบอกกับนะ TikTok หรือโซเชียลมีเดียต่างๆที่เข้ามาว่าบอกด้วยว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นของปลอมนะเป็นพวกมิจฉาชีพ
ครับ
ครับ
พบพบพบเจอการกระทำผิดตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เอ่อ ตั้งแต่เดือนมิถุนาก็เริ่มทยอยแล้วก็หลายๆคนก็ส่งมาส่งมาส่งมาทยอยส่งมาเรื่อยเยอะมากครับ
มาให้เราดู
มาให้รู้ว่าเอ๊ะหมอโฆษณาหรือเปล่าเอ๊ะหนูจะไปซื้อยาสีฟันเดินไปในตลาดนะแม่ค้าในตลาดอ้าวคุณหมอเนี่ยหนูซื้อมาแล้วนะยาสีฟันของคุณหมออ้าวไปครับผมเลยบอกมันมิจฉาชีพนะไปบ้านข้างบ้านคุณแม่อ้าวข้างบ้านคุณแม่ก็มาบอกอ้าวคุณหมอขายยาไอ้นี่เลยแสดงว่าคนรู้เยอะมากเลยไปตลาดคนก็ถามไปแถวไปข้างบ้านคุณแม่คนข้างบ้านคุณแม่ก็มาถามแสดงว่าคนทั่วประเทศได้รู้ข้อมูลตรงนี้แล้วซึ่งเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จ เป็นพวกมิจฉาชีพ
คุณหมอตรวจสอบเจอเจอมาแล้วทั้งหมดกี่คลิปที่เขาเอาไปทำเนี่ย
เออ
เยอะมาก
เยอะมากครับนะสี่เรื่องแต่เอาไปใส่เสื้อกันคนละสีก็มีครับ เรื่องเดียวกันใส่เสื้อสีนี้บ้างใส่เสื้อสีนั้นบ้างเอาภาพของผมได้หลายภาพเอาไปเอาไปใช้ นะเพื่อให้คนไปได้หลายช่อง ทำช่องนี้ลบช่องโน้นทำช่องโน้นลบช่องนี้
แล้ว
ใส่เสื้อ
ภาพที่เขาไปเนี่ยเอาไปจากไหนเขาดูดไปจากไหน
ก็ดูไปจากคลิปที่ผมลงใน TikTok อะครับ
นะฮะอ๋อลงใน
เนี่ย
TikTok เนี่ยเนี่ยตัวอย่าง
ครับ เนี่ยภาพพวกนี้ไปลงใน TikTok
ที่ที่หลักฐานที่เอาให้ตำรวจใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าที่ช่วยช่วยช่วยชี้ดูหน่อยเลย
เนี่ยหลักฐานลง เนี่ยครับหลักฐานเนี่ยเนี่ยภาพเสื้อเนี่ยเสื้อของผมนะเอาไปลงใน TikTok นะเอาไปลงภาพ แล้วก็แต่ข้อมูลเป็นข้อมูลที่ตัวเองใส่เข้าไปซึ่งมันเป็นเป็นข้อมูลอันเท็จ บอกว่าถ้าเบื่อเกิดมีภาพฟ้าผ่าด้วยนะ
ใช่อันนี้ก็เขียนไว้
ว่าถ้าเกิด นะสาบาน
บริษัทเดียวกันเลยไหมคะ
บริษัทเดียวกัน
บริษัทเดียวกัน บริษัทเดียวกันนะออกมา
อันนี้อันนี้บอกเจ็ดวันก็คือครับ
บริษัทเขาจดจดทะเบียนถูกต้องใช่ไหม
จดทะเบียนถูกต้องครับ
แล้วแล้วทำไมไม่ไปยื่นโนติส
บริษัท เดี๋ยวต้องไปยื่นครับไปยื่น
เรียกเรียกค่าโฆษณาเลย
นะ
ต้องไปยื่นครับต้องไปยื่น
จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายของผมจริงๆแล้วเนี่ยผมต้องไม่ต้องการให้ประชาชนเดือดร้อน
ต้องการต้องการดำเนินคดี
นะต้องการให้ประชาชนรู้เท่าทันสิ่งเหล่านี้ deepfake เนี่ย deepfake เนี่ยนะครับเพราะว่ามันเสียหายกับประชาชนคนยากคนจนอยู่แล้วต้องมาเสียเงินไปซื้อสินค้าที่มันไม่มีคุณภาพ
เราเคยจับต้องผลิตภัณฑ์พวกนั้นบ้างไหมคะ
เอ่อมีคนเขาจะให้เรามาดูส่งภาพมาให้ดูว่าสินค้ามันเป็นยังไงซื้อมาแล้วเป็นแบบนี้แต่ผมยังไม่ได้ซื้อสินค้าตัวนี้เอามาใช้
คือข้อสังเกตนะครับหนึ่งก็คือว่าอาจารย์เนี่ยเป็นชาวพุทธ แล้วก็ทำบุญที่เกี่ยวกับชาวพุทธด้วยนะครับจิตเป็นผู้ให้ใจเป็นนิพพานแต่ในเนี้ยใช้คำว่าสาบานต่อพระเจ้า นะครับแล้วก็สาบานว่าที่จะให้ตายในเจ็ดวัน <laughs> ให้ฟ้าผ่านะครับจะมีคำพูดกฎคำพูดเนี่ยนะฮะว่าจะให้สาบานต่อพระเจ้าในเจ็ดวันแล้วก็วิธีสังเกตอย่างหนึ่งคือว่าเสียงบางคำเนี่ยจะไม่ชัดอย่างเช่นฟันโยก ก็เป็นฟันโยกใช่ไหมฮะ เป็นฟันโยกบอกว่าถ้าฟันมีปัญหาฟันโยกเนี่ยให้ติดต่อใช้ยาสีฟันนี้ได้เลยซึ่งอันนี้จะเป็นข้อสังเกตว่าปกติอาจารย์เนี่ยนักพูดเนี่ยฮะสิ่งแรกเลยคือคำพูดต้องชัดถ้อยชัดคำแล้วก็พูดมา สี่สิบ ห้าสิบ ปีเนี่ยนะฮะรับรองว่าชัดทุกคำนะฟันโยกกับฟันโยกไม่เหมือนกันอาจารย์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นข้อสังเกตนะครับอันที่สองก็คือว่าเอ่อเรื่องของเอ่อสิ่งที่อาจารย์ได้ยืนยันคือผลิตภัณฑ์ทั้งหลายไม่เกี่ยวข้องกับอาจารย์เลยคนที่เอาไปขายเอาไป
ค้าเขามีสี่ตัวใช่ไหมที่เขาไปเอาอาจารย์ไปแอบ
ครับ
เท่าที่ทราบตอนนี้มีสี่ตัวแต่
อ้าง
อ่า
มีคนบอกว่าเจอมากกว่านี้อีก นะตอนนี้เขาเท่าที่ก็มียาสีฟัน
อ๋อยังมี
ยาสีฟัน
นะยาเชื้อราแล้วก็ยาไซนัสนะภูมิแพ้
ไซนัส เส้นเลือดขอด
แล้วก็เส้นเลือดขอดสี่ตัวที่สำคัญแต่มีคนบอกว่ามีตัวอื่นอีกถ้าเผื่อใครทราบตัวอื่นก็ส่งมาด้วยนะครับผมจะได้
ปกติอาจารย์รับงานโปรโมทสินค้าหรือเปล่าเดี๋ยวจะไปกระทบตัวอื่นนะพูดให้เคลียร์นะ
นะผมผม
ไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่มีรับงานนะไม่มีโปรโมทสินค้านะ
ไม่มีไม่มีรับงาน ไม่มีสินค้าครับ
ไม่ได้รีวิวอะไรนะ
ไม่รีวิว
โอเคเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าเห็นว่าเอาอาจารย์ไปเนี่ยโปรโมทสินค้าเนี่ย
ครับ
เชื่อได้ว่าเป็น
เป็นของปลอมเป็นแอก
การแอบอ้าง
ดีเฟก
เป็นมิมิมิจฉาชีพ
โอเค
เพราะว่าโดยจรรยาบรรณแพทย์ท่านก็จะไม่ไม่ไปโปรโมทสินค้าแรงต่างด้วยตัวท่านเองอยู่แล้วนะครับ
โอเค เอาเอาเอาไม้ออกก่อนเอาไม้ออกก่อนอาจารย์ชี้รูปหน่อย
อ่ะ
อาจารย์ชี้ชี้รูปหน่อยดิรูปรูป
เนี่ย นี่ นี่
ในในนั้นมัน
รูปนี้ครับ พระพุทธเจ้ามีอันนี้สาบานต่อพระพุทธเจ้าก็มี
พระเจ้า
นานอย่างรูปเนี่ย
เออพระเจ้าก็มี
สาบานต่อพระเจ้าก็มี
รูปนี้นานยังครับดู ดูยังหนุ่มเลยนะเนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูไอ้นี่หกล้านเนี่ยฮะ
อันเนี้ยมีคนดูเนี่ยครับมีคนดูหกล้านกว่าวิวอะครับ
ยอดวิว
นะยอดวิวสูงมาก แล้วแล้วอันนี้เมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะ
ครับ
แล้วนี่ผ่านมาสองเดือนแล้วอ่ะ
ครับ
นะ
จะเพิ่มอีกเท่าไหร่นะ
เนี่ยจะเพิ่มอีกไม่รู้เท่าไหร่ครับ ผมเชื่อว่าเนี่ยคนทั่วประเทศจะหลงกลไปไปเยอะ
ช่องช่องทางที่เขาเผยแพร่ก็โซเชียลต่างๆทั้ง YouTube ทั้ง TikTok Facebook
อ่า โซเชียลทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ทั้งหมดเลยครับ แล้วดูว่า
มีรูปฟ้าผ่าด้วยอาจารย์
เนี่ย เนี่ย มีภาพฟ้าผ่าด้วยครับ ดู เนี่ยมีภาพ
ครับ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 
อ่าเนี่ยมีภาพฟ้าผ่าด้วยนะครับ
อ๋อภาพ
ในคลิปอะครับ
เอาฟ้าผ่าด้วย
อ่า <laughs> ว่าถ้าเบื่อใช้ไม่ได้ผลให้ฟ้าผ่าตายภายในเจ็ดวัน
ผ่านะ
ไม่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 ถูกต้อง
เจ้าสาวมาพอดี เจ้าบ่าวพอดี มาเดินคู่กันเลย เจ้าสาวมาเดินคู่กัน
ไอ้ไอ้ ของของ เอไฟโน่น่ะ
มายี่สิบปีแต่ไม่ได้จดทะเบียนเพราะคนเก่าเขา ไปจดแล้ว เขา ฟ้องร้องกัน เดี๋ยวจะแลกบัตร